ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่องชีวิตแบบคนอีสานครับผมมื้อนี้นี่ นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าๆครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าๆครับผม ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นไม้หนองไงนะครับไม้ป่านะครับเนาะต้องบูป่านี่เข้าไปอีกเช่นเคยแหละครับ มีทางเขาทางเดียวครับผม มื้อนี้ สิพามาหากินใส่เงียบเพื่อเก่าแหละครับ แต่ว่าสิเฮ็ดแนวใหม่ครับผมมื้อนี้ เฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ หา ดักปูละครับมื้อนี้ใส่เงียบปู ผมก็เอาเงี้ยปลาสับด้วยครับผม เอาเงี้ยปลาสับเพราะว่าผมตั้งใจเอาปู โดยเฉพาะครับผมนี่คือเป็นถุงครับผม ถุง พลาสติกครับผมไม่ถ่าใส่เงียบนะครับนะ พอเงียบมีแปดหลังมันลายถือว่าได้ครับผมป้าย หกหกจักน้อยครับผมจะไปรอลุ้นรอติดตามครับ ครับผม ครับผมฮอดแล้วครับบัดหมายน้องนี้เขา ครับมาเบิ่งน้ำกัน ว่าสิได้บ่ได้นะครับเนาะ กล้องกาสีสั้นๆครับถือมือเดียว ใส่เงียบปูนะครับ ตั้งใจ เสียวปูอยู่แล้วนะครับเนาะ เฮ้ยคือเป็นสีเนาะบ้านนี้เนาะ เบื้องหลังแรกครับผม มิดจ่อยเลยครับบ่มีหยังเขานะครับนะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ เบื้อง หลังที่สอง หลังที่สองนี่ มี ตัวเดียวครับผมหลังที่สอง เอาเบื้องหลังที่สามครับ ครับผม เบื้อง หลังที่สามครับ หลังที่สาม กับว่าเขาคือเก่าครับมันเป็นอย่าง ห้อยปูห้อยกบเต็มเลยดิครับนี่ หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ อันนี้ก็ได้ตัวหนึ่งนี่แหละครับ หลังที่สี่ ที่ห้า ยาม แบบรวดเร็ว ที่หาได้ สองตัวครับผม เฮ้ย คือสัมบบุ อืม ปูหลายอยู่ด้วยครับ หางที่หก ที่หกบ่เขาครับผม ที่เจ็ด นี่ตัวหนึ่ง ครับ ที่แปดเป็นไง บูป้าเลย หางที่แปด นี่สี่ตัว ครับผม ไปสรุปผลงานกันครับ ครับผม หลังจากยามแบบรวดเร็วนะครับเนาะนี่แหละครับผลงาน ครับผมในปูยักษ์ นี่ครับเจ็ดแปดตัวครับผมกระจิปน เดี่ยวเศร้าอยู่แล้วครับผม ครับสีบ่อยากมันไปเลยนะครับมือนี้ ครับผมนี่ หกเจ็ดแปดตัวครับผม บ่ค่อยอยากมันไปไหนครับ ทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามช่องชีวิตแบบคนอีสานครับผม มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม